ทักทายยามเย็นครับพี่น้อง นี่มามาชมทุ่งนาครับพี่น้อง มายก ที่ดักปลาครับพี่น้อง นี่บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา มาดูว่าปลาจะเข้าบ่พี่น้อง ตัวนี้มีแค่กระปูเข้า <coughs> ดูฝั่งนี้เข้าไหม ฝั่งนี้ไม่เข้าเลย ชึบ ไม่เข้าไม่เป็นไร เดินเอาบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็นสดชื่นระรื่นตุด ข้าวสวยๆพี่น้อง ข้าวท่วมหัวเลยครับพี่น้อง <coughs> ฝนไม่ตกปลามันไม่ลงพี่น้อง เงียบกริบเลย ถ้าฝนตกปลามันก็จะลง ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วครับพี่น้อง มองทุ่งนาข้าว เขียว คิดถึงเขาข้างเดียว ห้ามหัวใจ ให้คม สุรินทร์พี่ต้อง ระทม เราเหมือนคนโดนต้ม ฟังเข้าชมชื่นเชย ถึงพี่ช้ำถูกประนามยาม ถึงอย่างไรน้องเอ๋ย พี่ ก็ลืมไม่ ลง น้าแกบอกว่าฝั่งต้นยูคามันเข้าเยอะแกว่างั้นไหนมาดูหน่อยดิ แกมายกเมื่อเช้าได้ ปลานิลเป็นโลโล มามาดูรอบนี้มันจะเข้าไหม ชึบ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  โอ้ย เข้าไหมเนาะอู้ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ มีอยู่ พอได้ทอดอยู่ นี่ นี่ นี่ปลานิลเต็มเลยเห็นไหมเออเข้าของแกจริงว่ะ เออเข้าท่าเข้าท่า นี่เต็มเลยพี่น้องนี่ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งนี่ ปลานิลไซส์อ่าสองนิ้วสามนิ้วพี่น้อง เอาไปทอดกรอบ บางบางส่วนก็เอาไปปล่อย สระครับ บางส่วนเอาไปปล่อยสระปล่อยสระได้เป็น ร้อยร้อยตัว นี่ พี่น้อง หาอยู่หากิน ตามประสา บ้านๆเราครับใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย นี่พี่น้องนี่แหละคือความสุขครับพี่น้อง บางคนอยู่ทำงานไกลอยู่ไกลบ้าน บางทีก็ไม่ได้มีความสุขเท่าที่อยู่บ้านนอกเรานะครับพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากครับพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบ สบายๆบ้านๆบ้านๆ โอ้เยอะอยู่นะพี่น้องนี่ ไซส์สองนิ้วไซส์สามนิ้วพี่น้อง สองนิ้วมือสามนิ้วมือเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยไม่ต่ำกว่า น่าจะถึงอยู่มั้งสามสิบตัวเนี่ย คิดดูดิเอาไปปล่อยสระกี่รอบแล้วพี่น้อง เกือบห้าร้อยพันตัวแล้วมั้งเอาไปปล่อยที่สระ ตัวเองอ่ะ เนี่ย เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทอดกิน ข้าวแรงหน่อยพี่น้อง เมื่อกี้ก็แกงกระปูนาไปแล้วอันนี้เอาเอาไปทอดเพิ่มอีกครับพี่น้องกินกับน้ำพริกผงบีบมะนาวแซ่บๆพี่น้อง พอมีแห้ง เราก็ใส่ไว้เช่นเดิมพี่น้อง อ่า ได้อยู่ครับประมาณโลหนึ่ง ประมาณไซส์นี้ก็ประมาณสามสิบกว่าตัว พี่น้อง ตะวันตกดินแล้วครับ ช่วงนี้ บรรยากาศสดชื่น ยามเย็นเนาะพี่น้อง อันนี้ของเขา ไม่ต้องขโมย <laughs> เออ ไปดูแต่ของเราพอ อะไรนี่ปลาช่อนมันอยู่ตรงนี้ เมื่อ มีเข้าไหมเนาะเข้าแต่หอยวะตรงนี้ ตรงนี้ไม่เข้าเลย ปลามันไม่ลงครับตรงนี้ เพราะว่าปลามันจะขึ้น ช่วงนี้ โอเคหมดซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ แถมปลาช่อนอีกตัว ปั๊บอ่ะ พอได้ทอดกรอบอยู่พี่น้องป่ะเมื่อครับพี่น้องเมื่อ หลอมๆ พอได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> กลับบ้านเรา โอ้ยโว้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยตะวันตกดิน ชืบอืม อ่ะโอเค